สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกาโมกินครับผมนะรายการที่ผมจะหาของแปลกๆมานั่งกินแล้วก็มา reaction บอกทุกท่านผมนะว่าผมรู้สึกยังไงอร่อยไหมครับผมนะรายการนี้มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้อย่าไปใส่ใจครับผมนะเอาเป็นว่าครั้งนี้เรามาลองกันเลยดีกว่าผมนะครั้งนี้ผมจะมาลองในสิ่งที่ผมมองผ่านตาอยู่หลายทีครับผมนะผมเห็นอยู่หลายรอบแต่ผมไม่มีความกล้าที่จะหยิบมากินนั่นก็คือไอติมครับผมนะแต่มันไม่ใช่ไอติมธรรมดาราคามันแพงที่สุดแล้วมั้งในบรรดาไอติมที่มีขายในเซเว่นไอ้นี้ผมซื้อมาจากเซเว่นแถวบ้านผมนะมันคืออะไรครับผมนะมันคือสิ่งนี้ครับผมนะผมใส่ห่อความเย็นเอาไว้ไม่แน่ใจว่าชิบหายแล้วมันละลายยังวะเนี่ย <laughs> มัวแต่จัดกล้องจัดอะไรใช้เวลานานเกินต้องรีบเอาออกมากินแล้วผมนะสิ่งที่ผมจะมาลองวันนี้ก็คืออันนี้ครับผมนะไอติม Häagen-Dazs นั่นเองครับผมนะเอออันเท่านี้อ่ะท่านเทียบกับหน้าผมแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเลยใช่ไหมท่านรู้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่สำหรับคนที่ไม่เคยกินหรือไม่รู้มาก่อนนี่ราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทครับผมในเซเว่นใช่ท่านผมไม่ได้โม้ตีเป็นร้อยสิบบาทเลยก็ได้ครับผมนะผมรู้สึกสงสัยมานานมากว่าทำไมไอติมอันแค่เนี้ยมันราคาเป็นร้อย <laughs> เออผมก็มีรู้จักไอติมแพงๆอยู่บ้างนะในเซเว่นอย่างพวกแมกนัมอะไรเงี้ยแท่งละสี่สิบหรือว่าแปดสิบอะไรก็ว่าไปแต่นี่คือถ้วยเท่านี้ครับผมนะแล้วราคาเป็นร้อยผมไม่เข้าใจวันนี้ก็เลยว่าจะมาลองนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะกินไอติมนี้ผมนะ Häagen-Dazs นี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะกินในชีวิตผมเลยผมไม่เคยกินมาก่อนไหนๆก็จะกินแล้วก็เลยว่าจะมาอัดลงคลิปซะเลยครับผมนะแล้วดูผมจะรู้สึกยังไงผมกินแล้วผมจะฉลาดขึ้นไหมหรือว่าจะกินแล้วบินได้ไหม <laughs> ผมไม่แน่ใจทำไมมันต้องแพงขนาดนั้นหรือมันอร่อยขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าผมนะเพื่อนผมก็อยากให้ผมลองกินดูเหมือนกันวันนี้ก็เลยได้จังหวะครับผมนะเรามาลองกันดีกว่าผมนะมีความพิเศษยังไงโดยรสที่ผมเลือกมาคือรสช็อกโกแลตครับผมนะก็ basic เลยผมเป็นคนที่มัดเข้มต้องกินอะไรเข้มๆทุยไม่เกี่ยวผมนะโอเคมันมีสามรสรู้สึกมีช็อกโกแลตแล้วก็มีสตรอเบอรี่แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ผมนะโอเคถ้างั้นเราก็มาเริ่มเลยผมนะแต่ก่อนอื่นต้องมาลองเปิดปึ๊บอือหืออ้าวมันมีช้อนให้เลยตุสาเตรียมช้อนมาเดี๋ยวใช้ช้อนมันกินก็ได้นี่มันมีช้อนของมัน <laughs> เออมีช้อนมาให้ผมนะไม่ต้องกลัวโอเคแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นแบบนี้ผมนะมีฝาก็จะเปิดออกมาบรีดอ่ะเปิดค่อนข้างยากอยู่นะแป๊บนึงนะดูดูนะอืมเฮ้ยมันเปิดยากจังปะเออ what the fuck <laughs> อืม มันเปิดยากจังว่าโอเคได้แล้ว <laughs> เนี่ยผมนะเราก็จะแกะออกมา เดข้างในก็จะเป็นแบบนี้ผมนะ ก็ถ้าดูสีดูอะไรแล้วมันก็ช็อกโกแลตธรรมดามันยังไม่เห็นความพิเศษพิโสอะไรผมนะอืมเนี่ยผมนะสี มันก็สีคล้ายๆไมโลไอติมไมโลโอวัลตินเลยนะ <laughs> ค่อนข้างจะแลดูธรรมดาใช่ไหมเอาแล้วครับผมนะงั้นก็ถึงเวลาอันควรแล้วเรามาลองดีกว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับผมนะทำไมมันถึงต้องโหดขนาดนั้น <laughs> นะโอเคมา เริ่มกันเลยอืม อ่านี้อืมตักนะ นะลองชิมดูว่าผมนะ อืม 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 เข้าใจแล้วผมนะทำไมมันถึงได้แพง วินาทีแรกครั้งแรกที่ไอติมสัมผัสถึงลิ้นนะผมนะความเป็นช็อกโกแลตมันแพร่กระจายไปทั่วลิ้นเนี่ยผมนะเหมือนผมกินผงช็อกโกแลตอยู่เลยคือพอเนื้อมันแตะลิ้นใช่ไหมเหมือนกับผงช็อกโกแลตมันกระจายไปทั่วลิ้นเว้ยรับรู้ได้ถึงความเข้มข้นของช็อกโกแลตได้อย่างเต็มที่ครับผมนะ เออไม่เหมือนกับไอติมที่เคยกินมาก่อนไม่ว่าจะเป็นรสไหนก็ตาม คือกินแล้วต้องแบบว่า เอาไว้ในลิ้นสักแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วก็ดูดรสชาติเข้ามา ความหวานก็พอดีพอดีไม่หวานมากเกินไป ช็อกโกแลต กินแล้วรู้สึกเหมือนกินช็อกโกแลตที่แบบราคาแพงๆอยู่ในลิ้นเลยอ่ะ คือแบบโหมันมีความหรูมาก คือกินแล้วสัมผัสได้ถึงความหรูที่ไม่เหมือนกับไอติมที่เคยกินมาผมนะคนละระดับกันเลยพอเรากินอันนี้โห จริงๆ เวลากินห้ามเคี้ยวทันทีผมนะกินแล้วก็เอาลิ้นกดเอาไว้แล้วก็ดูรสชาติเข้ามาแล้วมันแบบจะฟินมากมันได้แบบรสชาติช็อกโกแลตอะไร เหมือนกับว่าเอากินผงช็อกโกแลตแบบดิบๆยังไงอย่างนั้นน่ะ อืม ยิ่งกินยิ่งเข้มข้น รสชาติมันเข้มข้นทุกรสชาติ ทุกครั้งที่แตะครับผมนะ ของจริงจริงอ่ะ เข้าใจแล้วว่าทำไมมันแพงครับผมนะนี่มันช็อกโกแลตยิ่งกว่าช็อกโกแลตไหนที่ผมเคยกินมาทั้งชีวิต ทั้งที่ไปกินผมก็เคยกินสเวนทรงสเวนเซ่นอะไรนะแต่ว่าช็อกโกแลตนั่นได้ไม่เท่านี้เลยผมเนี่ย อื้อหือ แล้วมันก็จะมี ช็อกโกแลตชิปป่ะเขาเรียกอย่างนั้นป่ะช็อกโกแลตชิปกับผมนะเออ ก็สามารถเคี้ยวได้ คือช็อกโกแลตมันช็อกโกแลตอ่ะ เออเนื้อมันค่อนข้างจะแข็งนะอืมตักเข้าไปมันไม่หย่อนยาน ถึงแม้มันจะเริ่มละลายแล้วก็ตาม อืม แต่เข้าไปเนื้อมันจะค่อนข้างจะมีความหนาเคี้ยวแล้วรู้สึกว่ามันปากกับผมนะอะไรแบบนี้เฮ้ยอร่อยอ่ะ อืม ยิ่งตักเยอะยิ่งรู้สึกถึงความเข้มข้นของช็อกโกแลต มันไม่มากมันไม่น้อยไปมันรู้สึกแต่รู้สึกถึงความหรูของเนื้อช็อกโกแลต มันแลดูเล็กๆใช่ไหมอืมถ้วยมันแลดูเล็กๆแต่ว่าผมว่า ปริมาณมันก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะไม่ได้น้อยอย่างที่ผมคิดขนาดนั้นอืมพอลองตักกินดูก็ได้เยอะนะ คือถ้วยมันเล็กมันหลอกตาไงผมนึกว่าจะได้กินน้อยๆแต่รวมแล้วปริมาณก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยมันมีช็อกโกแลตข้างนอกใช่ไหมข้างนอกก็เหมือนผงช็อกโกแลตเข้มๆแล้วอ่ะแล้วมันยังมีเนื้อข้างในครับผมอันนี้อ่ะตรงไหนตรงนี้เออเนี่ยมันจะมีเนื้อดำๆข้างในที่มันหนาๆเออมันทำให้มีความเข้มข้นของรสชาติเพิ่มขึ้น คล้ายๆกับว่าเรากินช็อกโกแลตแล้วมีช็อกโกแลตเข้มข้นข้างในอีกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ย อือหือ อืม สุดยอด โอ้ ไม่ค่อยอยากจะตักชิ้นใหญ่เลยผมนะอยากค่อยๆลิ้มรสทีละจิตทีละจิต มันกำลังซืดไม่อยากให้หมดไว อืม ของจริงว่ะท่าน ใครสนใจไปจัดได้นะผมว่า มันเริ่มรั่วเดี๋ยว อืม ปกติที่มันละลายแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยใช่ไหมหลายอันแต่นี่คือแม้ละลายแล้วซดแต่น้ำแม่งก็ยังอร่อย <laughs> เออ ลองดูว่าผมนะใครสนใจลองซื้อกินสักเดือนหนึ่งต่อครั้งอะไรอย่างงี้เพราะมันค่อนข้างแพง ความเข้มไม่ขาดหายกินจะหมดแล้วโคตรแม่งยังเข้มข้นนะอร่อยอยู่เลยอ่ะ อร่อยในทุกคำอ่ะเสียดายละลายเร็วไปหน่อย ครับผมซื้อมากินเลยนี่คงจะ ได้ความอร่อยมากกว่านี้อีก เซเว่นที่มีมันค่อนข้างไกลกว่าจะขับรถกลับมามันจะละลายหมดแล้วผมนะแต่แบบโห อือหือ แล้วที่ผมลองรสช็อกโกแลตนะมันจะมีอีกสองรสที่ผมยังไม่ได้ลองนี่มาลองช็อกโกแลตก่อนที่แบบอือหือ รู้แล้วผมนะราคาทำไมมันถึงได้ร้อยกว่าบาท มันคนละระดับกับที่ผมเคยกินมาทุกอย่างจริงไงช็อกโกแลตที่เคยกินมารู้สึกว่าไร้ค่ามาก มันไม่มีความเข้มข้นเท่านี้มันไม่อร่อยได้เท่านี้ รู้สึกว่าโอ้โหเหมือนเปลี่ยนโลกทัศน์ในการกินไอติมเมื่อท่านกินอันนี้ไปแล้วท่านจะไม่สามารถไปกินไอติมธรรมดาได้อีกเลย <laughs> ท่านจะรู้สึกว่ายี่ห้ออื่น มันด้อยค่าไปนี่ดูพูดขนาดนี้ไม่ได้เวอร์เด้อเว้ยเออใครสนใจก็ลองดูผมนะเซเว่นบ้านใครมีก็ลองอาจจะแพงไปบ้างแต่ว่าสักเดือนต่อครั้งก็ไม่น่าจะเสียหลายนะ อืมรสช็อกโกแลตนี้ approval ครับผมนะสิบเต็มสิบ <laughs> นี่อาจจะเป็นไอติมที่อร่อยที่สุดที่ผมเคยกินมาทั้งชีวิตเพราะเพิ่งจะเคยกินครั้งแรก Häagen-Dazs เนี่ยไม่รู้มันจะขนาดนี้ไงผมนึกว่าคนแม่งเวอร์กันว่าราคามันก็เวอร์ด้วย แต่ไม่มีอะไรเวอร์เลยครับผมนะนี่มันของจริง อย่าตุซัดอีกรอบ ซดน้ำยังอร่อยเลยแค่ แทบจะเลีย <laughs> อืม โอเคผมนะคือการลองไอติม Häagen-Dazs หาซื้อได้ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาท ใครมีเงินก็ลองดูผมนะ ใครไม่เคยกินแนะนำลองกินนะผมนะ สักครั้งในชีวิตก็ดี ผมว่า มันเป็นไอติมเปลี่ยนชีวิตจริงๆ โหกูพูดซะ <laughs> หลายท่านบอกพี่โฆษณาขนาดนี้เขาจ่ายมาแพงไหม ไม่ได้โฆษณาไว้ผมแค่อยากจะลอง เออ เห็นเพื่อนบอกอยากให้ลองก็เลยลองแล้วก็อัดคลิปดู ไม่รู้มันจะขนาดนี้ยังทึ่งอยู่เลย อร่อยมากผมนะ ลองกินดู โอเคผมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ให้แชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสนับสนุนผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมชิมอะไรแบบนี้อีกก็กดไลค์กันเยอะผมนะ มีอะไรที่น่าสนใจในเซเว่นที่อยากให้ผมลองก็ที่เป็นกล่องคอมเมนต์ด้านล่างก็แล้วกัน ไม่แน่ผมเห็นอะไรแปลกๆ อาจจะหยิบมาลองดู ผมสิงเซเว่นไง ผมชอบไปแวะเซเว่นหาซื้อขนมอะไรใหม่ๆมากิน ถ้ามีอะไรน่าสนใจก็บอกผมได้ผมจะมาลอง ให้กินได้นะ อย่าเอาของที่กินไม่ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวตู้จะตายคาคลิป โอเค ตอนนี้ก็แบบ goodbye หน่อย good night พิว